สวัสดีค่ะพบกับช่องด็อกแด็กนะคะ
สวัสดีครับห้องช่องด็อกแดก
วันนี้เราจะพามากินมาม่าเผ็ดกัน แข่งกินมาม่าเผ็ดกัน
ไอ้ว่ามันกินง่ายโพดเด้
กินง่ายแบบไหน
ได้ต่อให้
ต่อให้นิกนะ
เออ
พี่เก่งจะต่อให้หนูนะคะ ต่อแบบไหนอ๋อ
ใส่ไอใส่พริกเพิ่มอีก 4-5 ช้อน
พริกหยัง
พริกผงบ้านเฮานี่แหล้ว
<laughs> ไอเก่งจะใส่พริกผงหาซ่อน จำให้นิกนะคะทุกคน
แล้ว คันผู้ใด แพ้ เอาคันนี้แพ้จั่งใดเอา
คันแพ้ คันผู้ใดแพ้ก็เอาลิปมาทาหน้า
เออ
ทาจังไหนก็ได้แล้วแต่
เออ
ตามใจ ให้สะใจเธอ
ไม่สิบ่ได้ท้ารีบให้แพ้
<laughs>
ไอ้ซ้อมก่อนได้บ่
นิกกินหมดแน่นอน
ไอ้ลองก่อนเลยได้บ่
โอ้ย นิกต้องกินหมดแน่นอนจังไหนเก่งกับแพ้นิก
อ่อนๆนะ
ไอเก่งเป็นคนที่กินเผ็ดมากเลยนะทุกคนจะบอกให้ ไปรอดูกัน มาแล้ว
มาแล้ว
อ่ะ
มา
เจเก่งตามสัญญาหาซ่อนทุกคน
ตามสัญญา เอาบักพริกใส่ก่อนเลย
เอาพริกผง เติมเซตเซต
ว่าสิได้ทาหน้าโพดแท้บัดนี้
แสบท้องเหงาๆแถม
เอาให้ใส่ให้เองเลย
เอา
นี่ดี
บอกพริกผงพอไหมเนาะ หนึ่งช้อน เลย สองช้อน โอ้ย
อืม
คนยิ่งลูก สามช้อนทุกคน
นี่ไหมพริกไหมหน่อยโพด อ่อนเหรอ
โอ้ยเอาตามใจตามใจ
กระจอกกระจอกกระจอก
อะไรมานำน้ำมันนะ
มั่วอีก โอ้ย
สี่ช้อน หนักเท่าไหร่วะ
ใหญ่ได้มาหยังอีแม่ก็เอาป้อนข้าวแล้วจักหน่อย
อ้าว
แม่มันน่ะกู
มึง
มา เอาไป พร้อมไป
มา พร้อม
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอา
เดี๋ยวมา
อืมอื้อหือ กินกับพริกไหม
ปวดท้อง
อืม อื้อหือคำแรงมาเลยว่ะ
มันน้ำกลิ่นเผ็ดมัน
อือหือ อือหือ
เผ็ด
เว้ย อือหือ
พี่มันยังหมดป่ะ มาเจ๊งมาหมดอ่ะ เอาได้เอาได้ ตายตาย
อืม มันก็หลายเลยวะ เอาไป
ไม่เห็นบอกพริกเนาะ กินน้ำได้ปะ
อืม
กินน้ำได้อยู่มันปะ
อืม
ขอกินน้ำได้ท่านผู้ชม ไม่ไหวอ่ะมันเผ็ดอีหลี
อืม อืม
เอามาโลด มีคลิปเรื่องสุดท้าย
ฮะ ทุกคน
อืม
แสบท้องบัดนี้ละเก
เอาไอ้ เอากันนี่ไง
เอาละ เอา มา อีกสามคำหมดเลย อืม อืม ดอกพริก อืม
กล้องเรียนโดย เออเดี๋ยว
บ่ยอมแพ้ อืม อืม
อ้าวมันเผ็ดอีหลี
อืมมันดีใช่ปะ
เฮียทุกคน หมกพริกเนาะ ติงก็
เอ้ยไปเลย
เดี๋ยว
อืม
อ๋อ ทุกคน อย่างเผ็ด
ใส่ขา
ตัวไม่เก่งลองเนาะ
โอ้กินน้ำดีอ่ะ
อืม ทำอะไรแล้ว
โอ้ย
อืม
อุ้ย
วู้
เผ็ดอีดิทุกคนนี่เป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดมาแดงมันเผ็ดบักคักอ่ะ
อืมว่าแล้ว
ชอบกินมาม่านั่นที่ไหนวะ
เออ
กินซอยนี่
อืม
ไปล้างปาก เดี๋ยวจังตัดไหม ว่าตายเลยข้างเหลืองอ่ะ
ยังยังมา ที่ไปเลย
อืม
ไม่ได้อ่ะ มันเผ็ดอ่ะ
มันเบิด อืมตาบอกเลยป่ะ มาเหมือนน้ำ เอาชนะเราเป็นบ่เนี่ย
ไอ้กินไส้หลักเอากินนี่ให้มันเบิดก่อนเจ้าจะเขียน มันเผ็ดอะทุกคนตอนนี้แบบ
เออ
มองปาก เผ็ด บวกกับแสบปากมันนะมัน
เอาเร็ว
ไปทำปากดีๆ ไม่ต้องกระจก ไปทำปาก ไป กินคำเดียวจะตายอ่ะ ชอบกินมาม่าเผ็ดอัน เป็นสีน้ำตาลไหมแบบเศษสีน้ำตาลนะที่ว่าเผ็ดที่สุดในโลกนะอันนั้นแห่งเผ็ดบักคัก
อีกกิโล
บอเห็นเขากิน คนที่กินเผ็ดได้นะก็กินว่าได้อะ
ยิง มัดไว้เลย
มัด
ยังมันปาก
เอาเร็ว โอ้ย แม่นแล้ววะ ออกอากาศแล้ว
อะไรวะ อะไรบอกว่า อะไรครับ เรามา เอาตัดกันเลย
ยอมไป
แต่สิจะงอมจ้ะ เผ็ดอ่ะ ตัว
ฮ่ามากินน้ำอีกเนี่ยเห็นมากันเลย
โอ้ยเผ็ด
มา เอาไป ได้เวลาแล้ว
เผ็ดบ่เฮียเผ็ดอีหลี
ยอมเลยแม่นบ่
ยอม บ่ไหวอ่ะที่กินมันแสบท้องอ่ะ
บอกว่าอย่าท่าอย่าท่าอย่าท่า สิท่าหม่องใดสิเอาหม่องใด
เอาก็บอกว่า <laughs> อย่าท้าให้เละไอ้แบบงามๆโอ้ก็เฮียน้ำเผ็ดเนาะ
มา เบิ่งอู้เหงื่อไหมเออเอางามๆ เบิ่ง โอ้ยมาท่าเขา มา มีมันไง ทาแบบงามเนอะเอาหม่องปากก่อนนั่งดี
เออ <laughs> เดี๋ยวไอ้เอาดีๆโอ้ยอย่า
เออ <laughs> เดี๋ยวปูปะ
เราอยากอันนี้
ปูอันนี้คือมันดีเลยป่ะเออบอกทาปากก็ซื้อไหม
เดี๋ยว <laughs>
เอา ทาปากซื้องามป่ะ โอ้
โอ้ย
<laughs> เอาเบิ่งเออเอา
เออโอ้ย
เออคือสวยเถอะวะป๊าด
โอ้ยรีบเขารีบเขา
เอานี่
ห่วย
เอาเออ เอาเจ้าของสิทำโทษเนาะเอาอีกสามเทีย
โอ้ย ลิฟ
เอาอีกสามเทีย
มีเสียดายลิฟเว้ย
เจ้าของคนด่าเขาเดี๋ยวเอาอีกสามเทียเอาเออเอา
ไม่
นับนับนับเออเออหนึ่งเออ
เอาดีๆ
หนึ่งนั่นวะเนาะ สอง
เขียนกูตัง
เอาเตียวไทย เตียวไทย
เอา
สาม เอาเบิ่งหมดเลย นี่ครับหน้าคนแพ้ครับ
ใช่ไหม ก็อย่างดอกเสียดายรีบตอนนั้น
เอาปิด คลิปเอาปิดคลิปเอาปิดคลิป
โอ้ย ไอ้ก็แบบปิด
ปิดคลิปก่อนเลยเด้อ
สวัสดีค่ะจบเพลงแค่นี้นะคะการแข่งขัน กินมาม่าเผ็ดของเรานี่ก็เป็นคนแพ้นะโดนทำโทษเลยค่ะก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ ช่องด็อกแด็กค่ะบ๊ายบาย เอ้ยเสียดายดิเว้ยฮะ เมืองนี่โอ้ยสุดที่หักแล้วนะ
เฮ็ดจังไดเจ้าของแพ้เนาะ
มึงจะก็เขียนแนวไหนทุกที่หักเนาะ
เจ้าของคนแพ้เฮ็ดจังไดซะ
ก็บ่กินให้มันน่ะเหนียว
<laughs> มื้อหลังอีถ่ายบ่ มื้อหลังเอาคืนเนาะ
แล้วมันยังคือบ่เขียนให้มันค่อยๆเดี๋ยวนี้ไอ้เบิ่งดูมันสิหักแล้วนะ
มื้อหลังเอาคืนบ่
เอา
เอามื้อหลังนะครับมาเบิ่งถาเบิ่งเอาเด้อ นุกนิกมันเดียวเฮ็ดอีหยังเอาคืน
เสียดายดิทุกคน